เราอยู่บน บี ที เอส เรากำลังจะไปดูหนัง Jurassic World ตอนนี้เรากำลังไป เอส เอฟ กำลังไปนั่นแหละกำลังไป ยังไงต่อ เราใกล้จะถึงแล้วทุกคน เงียบจังเลย เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นว่าคนจะเยอะแค่ไหน มีเกมตีกลองและเกมเปียโนด้วยแต่เล่นไม่เป็นแต่อยากเล่นไป คีบเลยคีบเลย น่ารักมาก เดี๋ยวเรา หาอะไรเล่นรอ นิดนึงมั้ง นิดนึงแหละเราซื้อบัตรมาแล้วห้าสิบบาท เล่นอะไรดีแต่ตัวนี้น่ารักมาก ที่จริงอยากเล่นเกมเต้นนานๆน่ะ แต่สามสิบบาทเหมือนกันตุ๊กตาแล้ว นี่เหรอเลื่อนได้ยัง มันตัวใหญ่จังอ่ะ เฮ้ย มันคิวขึ้นมาแล้วเนี่ย ไม่ได้ไหม เลยตัวข้างๆโอเค ตบมาวันนี้ต้องได้สักตัวกลับบ้าน คือมันขึ้นมาแล้วมันปล่อยหมายความว่ายังไงวะ ขอเพื่อนซื้อขนมแป๊บนึง ราคาค่อนข้างสูงนะทุกคน เป็นเรื่องปกติ แต่เราก็แค่ไม่ซื้อนะทุกคนเราไม่ต้องบ่น อยากได้นี้อ่ะอยากได้ที่สุด แต่อยากได้น้องคุกกี้น้องคุกกี้คือกระต่ายสีชมพู มาดูเรื่องนี้นะ ถ้าเราใส่หมวกอันนี้เราจะเหมือนคนป่าไหม ไม่ใช่คนป่าดีแบบทหารในป่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออช่างมันเถอะ ตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบเก้ายะเรามารอทุกคน พร้อมที่จะรับตั๋วใน บ่ายสองครึ่งสปอนเข้าดิ จะได้ทำต่อ วันที่หนึ่ง วันนี้เรามาส่งเสื้อช็อปนะทุกคน มีงานมีการทำและ <laughs> เป็นขนส่งเออแปดตัวนะคะล็อตแรก ขอบคุณทุกคนที่สั่งนะ
ไม่ได้ถ่ายต่อเพราะมีประชุม
ไปวันต่อไปเลยละกัน
วันนี้มีออกกองที่มหาลัยนะคะเดี๋ยวเราก็จะไป
หาอะไรกินก่อนแล้วก็ จะไปละ ย้อนแสงไหมย้อนแสงอยู่แหละโอเคนะคะตอนนี้เราก็มาถึงมอแล้วมีของกิน เราก็จะไป ที่ที่นัดกับเพื่อนไว้นะเออตอนนี้เจ็ดโมง ห้าสิบห้านาทีแล้วจริงๆเราบอกเพื่อนว่าเราจะออกแปดโมงแต่ว่าดูท่าแล้ว ก็น่าจะไม่ทันก็เลยออกมาก่อนหิวข้าวด้วย จะเอาเวลาไปกินข้าวออกกองทั้งวัน จริงเรากะเวลาไว้สักเก้าโมงถึงเที่ยงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่เหลือให้เวลากับตัดต่อเนาะ แล้วเขาก็นัดรับอุปกรณ์ตอน เก้าโมง กลับไปกัน
เก้าโมงแล้วก็มารับอุปกรณ์ จะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่เหนื่อยที่สุดเลย แต่มันก็ feel แบบได้ทำงานด้วยได้เรียนรู้ไปด้วยนี่ก็จะเป็นบรรยากาศกองถ่าย
อัน
จะมีเวลาถ่ายก็แค่ตอนย้ายกอง
จะ
เพราะที่เหลือคือไม่มีเวลาแล้ว ไม่มีเวลาถ่ายจริงๆ เป็นผู้กำกับฝึกหัดก็เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ทุกคนคือพร้อมสู้ไปด้วยกันมาก เอาจริงเป็นการทำงานที่ happy เหมือนกันนะ และหลังจากที่ถ่ายเสร็จตัดต่อเสร็จเราก็ต้องรอฟังผลวันนั้นเลย
กลุ่ม
เรามีคนเข้าฟ้าแดกตั้งสองคนน่ะ ไม่เฉลยหรอกว่าใคร
ทักทาย
สวัสดีครับ
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สุราษฎร์ที่จริงมาถึงตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นซึ่งเราจะต้องมาเปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางจัดฟันคิดว่าวันนี้จะใส่สีอะไรดี ไม่รู้ ซึ่งเอาจริงนะ vlog ถ่ายน้อยมาก เพราะวันนี้นอนไปละครึ่งวัน คือเดินทางเหนื่อยอะเนาะ ไม่ได้เปลี่ยนสองเดือน ไปจ้า ไปจ้า นั่งรอเวลาทำฟัน ตอนมาเรียกก่อน นี่ สีเล็บสวยมาก เป็นเล็บปลอมนะทุกคน เดี๋ยวใส่เสร็จแล้ว เอามาให้ดู วิดีโอถูกตัดเสียงนะคะ แต่จะบอกว่าสียางใส่ออกมาแล้วสวยมากไหมไม่รู้ แต่จริงก็สวยนะ ข้างบนจะเป็นสีเทาแล้วก็ข้างล่างจะเป็นสีแดงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปคาเฟ่กันต่อ ชื่อคาเฟ่เนี่ยน่าจะมีปัญหาสุดแล้ว เพราะชื่อคาเฟ่เนี่ยมันเขียนว่า ดับเบิลยู เอ หน้าร้านก็คือวอแหวนสระ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าวะหรือเปล่า คลิปมีสามนาทีบ่นชื่อไปแล้วสองนาทีครึ่ง เดี๋ยววะไปคาเฟ่เลยละกัน ตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่แล้วค่ะ มันชื่อ วะ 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 วะเออ มันคือวอแหวนสระอะตะเกียแต่เราอยู่ที่คาเฟ่วะ ช่างมันเลยทุกคนจริง เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศร้าน จะบอกว่าตอนนี้ไม่มีคนเลยนะคะ คืออยากมานานมากๆตั้งแต่มหกละ แต่ว่าไม่ได้มา มันก็เลยมาตอนตีหนึ่งแทน
ฮายวันนี้คือวันที่สองของการอยู่ที่สุราษฎร์ซึ่งเดี๋ยว ซึ่งเดี๋ยวตอนเย็นเราจะกลับกรุงเทพแล้วทุกคนนี่มากินข้าว ก่อนกี่โมงละสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า อาหารที่เราสั่งมาแล้วเห็นไหม อันนี้คือ ข้าว คะน้า อะไรวะข้าวผัดคะน้าหมูกรอบแล้วก็อันนี้ ไก่ทอดกระเทียมก็เฟรนช์ฟราย ขอเวลากินก่อนนะครับ
มันคืออะไร
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่เกตกันแล้วนะคะ ที่จะแบบรอขึ้นเครื่องเนาะเหลือเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะขึ้นเครื่องกันแล้ว ซึ่งระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมาทำเสื้อตัวปกคลิป vlog ของเราเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้ว ซึ่งเราต้องส่งวันจันทร์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบทำปกทำคลิประหว่างที่ว่างๆเนาะ ถึงกรุงเทพแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนกัน เพราะว่ามีเพื่อนมารับบังคับให้เพื่อนมารับปะ เขาไม่ได้บังคับ ก็ถ้าใครมาได้ก็มา เราไม่เจอกันแค่วันเดียว ไปดูว่าใครมารับเราบ้าง ช่วยด้วยมีคนแอบถ่าย ช่วยด้วยครับ ทุกคนอยากอยู่ใน vlog ผมเหรอ ถ่ายทำไม กูมาจากสุราษฎร์กูไม่มาจากต่างประเทศ
มึงอัพ story กี่ story ทำไม
มึง อีคนนั้นออกมา ไว้เจอกันครับผมอันนี้อันนี้ เออไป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 
แบบแบบแบบ
ให้ไปส่งที่ไหนนี่
ไม่รู้ โอ้โห วันนี้เป็นวันที่หกแล้ว เรามี ไปสัมภาษณ์ซิม แล้ววันนี้ก็เป็นวันเสาร์ด้วยไง แล้วส่งงานวันจันทร์นะ ซึ่งเช้านี้เราก็คิดว่าถ้าหาอะไรกินทันก็ก็หา ถ้าไม่ทันก็ไม่กิน เออจะเรียกวินไปก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็เก้าโมงสิบเก้าแล้ว เรามีนัด ลงทะเบียนสิบโมงนะทุกคนโอเคตอนนี้เราถึง บี ที เอส อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปบางบัวก็คือมอเรานั่นเอง ยาวมาก ฝั่งโน้นมาแล้ว แล้วฝั่งแล้วล่ะอุ้ยอุ้ยเห็นแล้ว น่าจะอยู่ นู่นเลย ถึงไกลเกิน เมื่อวานตัดคลิปไปห้าวันแล้ว รู้สึกว่าวันที่สอง ไทม์ไลน์ค่อนข้างน้อย เพราะว่าไปส่งเสื้อปุ๊บหายเลย คือไม่ได้ถ่ายต่อ เพราะว่าจำไม่ได้ว่าไปทำอะไร
รีวิวสิ
ตื่นเต้น เออทำไม
สัมภาษณ์เสร็จแล้วเราก็จะไปหาอะไรกินกัน
ไปกินร้านส้มตำที่เคยไปกินกับเพื่อนๆนะทุกคน การสัมภาษณ์ไม่ได้ทำให้เราเครียดขนาดนั้นนะเอาจริงๆแล้วพอเข้าไปมันก็แบบ โอเคนะ แต่ว่ากรรมการประมาณสิบกว่าคนแค่นั้นเอง จริงเยอะมากนะ แต่ว่าได้อวดด้วยว่าแบบแค่นี้ยาย คือตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้พูดแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เออ ไม่พูดปะ เราก็จะไปรัชโยธินกันต่อ เพราะว่าเราจะไปร้องคาราโอเกะกัน วันนี้ยาวไป ไปเจอกันที่รัชโยครับ เราไปจองห้องเข้า คาราโอเกะแล้ว <laughs> เพิ่งได้คิวประมาณสี่โมงสี่สิบ ตอนนี้สี่โมงยี่สิบหกแล้ว เดี๋ยวเราก็พอเวลาแล้วก็เครื่องมันก็จะตีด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 นะตามนั้น
เครื่องมันจะอะไรนะ
แต่ตอนนี้ยังไม่หายสะอึกเลย น้องแอร์ได้อะไรมากิน อร่อยมาก ทุกคนตอนนี้สี่โมงสามสิบเก้าแล้วแบบ มันจะเรียกแล้วเราก็ต้องเดินมาก่อนเพราะถ้าเราอยู่ในนั้นคนก็จะหันมาว่าอ้าตกใจกันระนาว
พอมาในห้องคาราโอเกะแล้วเดี๋ยวเขาจะไปร้องเพลงก่อนนะทุกคน
โอเคทุกคนร้องเพลงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรารอเพื่อนเข้าห้องน้ำแล้วก็จะไปหอเพื่อนกันต่อนะเข้าห้องน้ำนานจัง ไปนั่งรอที่เก้าอี้นู่นคิดดู โกโกโกโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวลม ลมแรง นี้เราก็กำลังไปหอเพื่อนนะทุกคน เดินยาวอะ ไก่ก็ไก่ แต่เพื่อของกินเราก็จะ ทำได้ทุกอย่างนะ ต้องใช้เวลาเดินอีกประมาณ หลายนาที มาถึงห้องเพื่อนแล้วเราก็จะมาแกะอันนี้ โอ้โหกลิ่นแรงจริงทุเรียน
ทำไมมันเละแล้วอ่ะ
ทำไมมันมีน้ำด้วยอ่ะ
เออเว้ย มันก็คือทุเรียนนี่เอง
อืม
รสชาติเป็นไงอ่ะ
ทุเรียน ตอนนี้คือวันที่เจ็ดเวลาเที่ยงครึ่งนี่คือมื้อแรกของเรา คนกินนะแล้วก็ นี่แหละเป็นต๊อกบกกี ที่มีเส้นมันเช่เป็นซอสโรเซ่นะแล้วก็อันนี้ก็เป็น wrap and roll ไก่ทอดมันก็คือคล้ายๆ chick and roll นั่นแหละทุกคนเมื่อวานจองตั๋วดูหนังไปแล้ว วันนี้ก็ว่าจะไปดูหนัง รอบดูหนังประมาณบ่ายสองห้าสิบ แต่ว่าตอนนี้ขอหาอะไรกินก่อน เจ็บฟัน เดี๋ยวขอเปลี่ยนอะไรแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวตากผ้า อืมแล้วจะไปเจอกันตอนที่จะไปดูหนังเลยแล้วกัน ตอนนี้เราก็มาถึงลาดโยแล้วนะคะเดี๋ยวจะ ไปที่โรงหนังเลยเพราะว่าเราจองตั๋วมาแล้ว คือตอนนี้เพื่อนเรารออยู่ที่โรงหนังเราก็ไปนั่งคนเดียว ขอยืม power bank หน่อยแบตจะหมดตอนนี้แบตเหลือยี่สิบสี่ละ ขอตัวก่อนนะ ตอนนี้เราก็ดูหนังเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็มาหาอะไรกินที่หน้าบิ๊กซีนะทุกคนก่อนเข้าหอซึ่งเลือกที่จะกินส้มตำที่มีคิวเยอะมากแล้วฝนกำลังจะตกจะรอดใช่ไหมวันนี้ ผ้าที่ซักไว้ยังไม่ได้ตากเลยกลับไปก็ต้องซักผ้าก่อนระหว่างนี้ก็ รอยาวๆ ฝนตกแต่ได้ส้มตำมาแล้วทุกคนก็คือนั่งวินมาอยาก ทำเลย เดี๋ยวเราจะไปเอาผ้าก่อนนะ โอเคทุกคนก็ถึงห้องแล้วว่าวันนี้ก็ต้องจบแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรีบทำทุกอย่างแล้วก็รีบตัดต่อแล้วเฮ้ยสู้ๆทุกคน บอกตัวเองดีกว่าโอเคทุกคนบ๊ายบายนะคะ